ถัดไปนะครับเราไปดู Built-in Data Types ตัวที่ 2 นะครับ ก็คือตัวที่เป็น Numeric Types นะครับ หรือ types ที่เกี่ยวกับตัวเลขนะครับที่ผมบอกไปนะครับ ในที่นี้เนี่ยจะมีอยู่ 3 ชนิดด้วยกันนะครับ มี 3 ชนิดย่อยใน Numeric Types นะครับ ตัวแรกนะครับที่เราต้องคุ้นชินกันเลยนะครับ ก็คือ เลขจำนวนเต็มนะครับ ภาษาอังกฤษเนี่ยเราจะเรียกว่า Integer นะครับงั้นในการที่เราอยากจะสร้างข้อมูลที่เป็นเลขจำนวนเต็มหรือ integer ขึ้นมาตัวหนึ่งเนี่ยแน่นอนครับ เช่นเดียวกับ string เลยก็คือเราจะต้องสร้างสิ่งที่เรียกว่า literal ขึ้นมานะครับ แต่ทีเนี้ยมันดันเป็นข้อมูลชนิด integer ใช่ไหมครับ เราจะเรียกมันว่า integer literal ก็แค่นั้นเองนะครับผมงั้นการที่จะสร้าง integer literal เนี่ยเราเพียงแค่พิมพ์เลขที่เป็นจำนวนเต็มเข้าไปนะครับ เราก็จะได้ integer literal นะครับผม ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ผมพิมพ์ 1 เข้าไปเนี่ย ผมได้ integer literal กลับมานะครับ พิมพ์ 50 ไปผมก็ได้ integer 50 กลับมานะครับลบ23 แล้วก็ 0 เช่นเดียวกัน เพราะเลขเหล่านี้คือเลขจำนวนเต็ม นะครับผม แต่หลาย ๆ ครั้งเนี่ย integer ไม่เพียงพอต่อการใช้งานนะครับ เพราะว่า ยกตัวอย่างเช่นข้อมูลที่เป็นเกรดนะครับผม หรือคะแนนเนี่ย บางทีเรามีความละเอียดมากกว่านั้น เพราะฉะนั้นเราเลยต้องมารู้จักกับ numeric type ตัวที่ 2 นะครับ ก็คือเลขทศนิยมนะครับ ในที่นี้เนี่ยเราจะเรียกว่า float นะครับผม float เนี่ยในที่นี้เราอยากจะสร้าง float หรือเลขทศนิยมขึ้นมาเนี่ยจะทำยังไงนะครับ เหมือนเดิมนะครับ เราต้องสร้าง literal ขึ้นมานะครับ ในที่นี้เราก็เลยเรียกว่าเป็น floating point literal นะครับ จะสร้าง floating point literal ได้ยังไงนะครับ ประเด็นสำคัญมันต่างกับตัว integer เนี่ยแค่เราใส่ตัวจุดเข้าไปนั่นเองนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ผมอยากจะได้เลข 1 เหมือนกันนะครับ แต่ผมอยากจะได้เลข 1 ที่เป็นชนิด float แทนที่จะเป็น integer นะครับ ถ้าผมพิมพ์ 1 เฉยๆเนี่ยผมจะได้ 1 ที่เป็น integer ออกมานะครับ แต่ถ้าผมพิมพ์ 1.0 เมื่อไหร่นะครับ Python จะรู้ทันทีนะครับว่าเราต้องการสร้าง floating point literal นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้เลข 1 ที่เป็นชนิดเลขทศนิยมออกมานะครับผม เช่นเดียวกันครับ ถ้าลบ 23 ถ้าผมอยากจะได้เป็น floating point literal ผมก็เติมจุด0เข้าไปนะครับ ก็จะเป็นลบ 23.0 เท่านั้นเองนะครับ ง่ายๆนะครับผม หรือนะครับเลข 0 เนี่ย แน่นอนครับ 0 เฉยๆ เราจะได้ integer literal ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราพิมพ์ 0.0 เราจะได้ floating point literal นะครับผม หรือนะครับสั้นกว่านั้นก็ได้นะครับ เราพิมพ์แค่ 0 จุดนะครับ อันนี้ผมไม่ได้พิมพ์ผิดนะ ผมตั้งใจให้เห็นนะครับว่า 0 จุดเนี่ย ถ้าเราพิมพ์เข้าไปปุ๊บ เราจะได้สิ่งที่เรียก floating point literal ออกมา เช่นเดียวกับ 0.0 เลยนะครับผม ให้ผลลัพธ์เหมือนกันนะครับ หรือนะครับ ถ้าผมพิมพ์ floating point literal ที่เป็นเขียนว่าจุด78เนี่ยนะครับ จริงๆ มันจะให้ผลลัพธ์เช่นเดียวกับการที่ผมพิมพ์ 0.78 นะครับผมเราสามารถทำได้นะครับ หรือเลขทั่วๆไปเนี่ยถ้าเราอยากจะใช้งานเราก็พิมพ์ 12.345 อันนี้ก็เป็นเลขทศนิยมตามทั่วไปนะครับผมก็จะได้ floating point literal นะครับ ประเด็นสำคัญอยู่ที่จุดนั่นเองนะครับ โน้ตไว้นิดนึงนะครับสำหรับ data type ที่เป็นชนิดของเลขทศนิยมหรือ float เนี่ยนะครับ จะสามารถเก็บทศนิยมได้เพียง 15 ตำแหน่งนะครับผม ซึ่งสำหรับการใช้งานทั่วๆไปแล้วเนี่ยผมคิดว่าเพียงพอนะครับ แต่ถ้าใครที่ต้องการความแม่นยำมากกว่านั้น เดี๋ยวเราค่อยพูดถึงกันอีกทีหนึ่งนะครับผม โอเคครับสำหรับ 2 อย่างนี้นะครับที่ผมพูดไปนะครับ เป็นสิ่งที่เรียกว่าจำนวนจริงนั่นเองนะครับ ถ้าเราจำได้นะครับในวิชาคณิตศาสตร์เนี่ยเราจะมีส่วนที่เรียนถึงจำนวนจริงนะครับ หรือ real number เนี่ยจะประกอบไปด้วย 2 ส่วนนี้นะครับ คือเลขจำนวนเต็มกับเลขทศนิยมนะครับผม นอกเหนือจากเลขจำนวนจริงเนี่ยนะครับ เราจะมีสิ่งที่เรียกว่าเลขจำนวนเชิงซ้อนนะครับ หรือ complex number นะครับ ก็ถ้าใครคุ้นเคยกันดีนะครับ ก็อย่างเช่น a บวก bi นะครับ ถ้าเป็นในเชิงของวิศวกรรมศาสตร์นะครับ ซึ่งใน Python เราก็สามารถสร้างจำนวนเชิงซ้อนได้เช่นเดียวกันนะครับ แน่นอนครับวิธีการสร้างจำนวนเชิงซ้อนก็เหมือนกับ data type ชนิด string integer float นั่นแหละครับ ก็คือเราต้องสร้าง literal ที่เป็น complex literal ขึ้นมานะครับผม โดยจะมีรูปแบบนะครับ real บวก imaginary คูณ 1j นะครับผม ซึ่ง real เนี่ยก็คือส่วนจริงนะครับ ก็คือเลขจำนวนจริงนั่นแหละ ส่วน imag นั่นก็คือ imaginary ก็คือส่วนจินตภาพนะครับ ตัวอย่างนะครับในการสร้าง complex literal นะครับ ถ้าเกิดเราไม่มีส่วนจริง หรือส่วนจริงเป็นศูนย์เนี่ย เราสามารถพิมพ์ 3j ได้เลยนะครับผม ก็จะแทน 0 บวก 3j นะครับ หรือถ้ามีทั้งส่วนจริงและส่วนจินตภาพนะครับ เราก็ใช้ 5 บวก 6j นะครับ อันนี้เราก็จะได้ complex literal มาแล้วนะครับผม ถัดไปนะครับแน่นอนครับ เช่นเดียวกับ data type ที่เป็น text sequence type หรือ string นะครับ เราก็จะมี operations หรือการดำเนินการสำหรับ numeric types เช่นเดียวกันนะครับ ในที่นี้เนี่ยผมจะเน้นสำหรับ real number นะครับ เพราะว่าเป็นสิ่งที่ทั่วไปใช้กันนะครับผม operation เนี่ยถ้าดูจากตารางนี้นะครับ จะมี operation ค่อนข้างเยอะนะครับ ต่างจาก string ที่ผมยกมาให้ดูแค่ตัวเดียวนะครับ คือการทำ concatenation ใช่ไหมครับ ซึ่งเป็น x บวก y เช่นเดียวกันนะครับ แต่สำหรับ numeric types ที่เป็น real number นั่นก็คือ int กับ float เนี่ยนะครับ เราจะมีการดำเนินการ x บวก y เช่นเดียวกันนะครับ เขียนเหมือนกันเลยใช่ไหมครับ x บวก y แต่ นะครับ เนื่องจากว่าอันนี้คือการดำเนินการสำหรับตัวเลขกับตัวเลขคือ x และ y เนี่ยเป็น real number ทั้งคู่ นะครับงั้น operator บวกเนี่ยก็จะรู้ทันทีว่า อ๋อ อันนี้คือการดำเนินการสำหรับตัวเลขนะ งั้นผลลัพธ์ที่ได้คือการหาผลบวกของ x บวก y นะครับ อันนี้คือสิ่งที่เราคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะครับ คือเราเอาเลข 2 ตัวมาเชื่อมกันด้วยเครื่องหมายบวกเนี่ย มันก็คือการที่เราหาผลบวกใช่ไหมครับ ซึ่งแตกต่างจากการที่เอา string 2 อันเนี่ยมาบวกกัน นะครับ อันนั้นเราไม่สามารถหาผลบวกของ string ได้ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นมันคือการเอามาชนกันแทนนั่นเองครับ ยกตัวอย่างการใช้งานนะครับ operator ก็ เช่น5บวก1นะครับ 5 ก็คือ integer literal 1 ก็คือ integer literal นะครับ เรามาบวกกันเราก็จะได้ integer literal เราก็จะได้ผลลัพธ์ออกมาก็คือ 6 นั่นเองนะครับ หรือนะครับ เนื่องจากมันเป็นการดำเนินการสำหรับ real number เนี่ย เราสามารถเอา operand ตัวหนึ่งนะครับ หรือตัวที่ถูกดำเนินการในที่นี้เนี่ย ตัวหนึ่งเป็น float ก็ได้ อีกตัวหนึ่งเป็น int ก็ได้นะครับ อย่างเช่น 7.9 เนี่ย แน่นอนมันเป็น float literal ใช่ไหมครับ เรามาเชื่อมกันด้วย operator บวกเนี่ย แล้วเลข 2 เนี่ยเป็น integer literal ใช่ไหมครับ ฉะนั้น เราก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันครับ ผลลัพธ์ออกมาเนี่ยครับ เนื่องจากว่า operator บวกเนี่ยเห็นว่าเฮ้ยมีการบวกกันสำหรับเลขทศนิยมและเลขจำนวนเต็มนี่ งั้นผลลัพธ์แน่นอนต้องออกมาเป็นเลขทศนิยมใช่ไหมครับ ผลลัพธ์ที่เราได้นะครับก็คือ 9.9 นั่นเองนะครับผม ถัดมานะครับ การหาผลต่างนะครับ เราก็แค่เปลี่ยน operator นะครับ จากบวกไปเป็นลบนั่นเองนะครับ ดังที่ผมแสดงให้เห็น อันนี้ตรงไปตรงมานะครับสำหรับตัวเลขนะครับ การคูณนะครับ เราจะใช้เป็นเครื่องหมายดอกจันแทนนะครับ ต่างจากในวิชาเลขใช่ไหมครับ ที่เราจะใช้เครื่องหมายคล้ายๆ x นะครับ อันนี้เราก็จะใช้เป็นเครื่องหมายดอกจันแทนนะครับ ในการหาผลคูณระหว่าง x และ y นะครับ สำหรับการหารเนี่ยนะครับ เราจะใช้ operator forward slash นะครับ หรือเครื่องหมายทับเนี่ยนะครับผม ก็เช่น5ทับ1 7.9ทับ2อย่างนี้นะครับ ก็เป็นการหารนะครับ มันมี operator พิเศษอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่เราอาจจะไม่คุ้นชินกันนะครับสำหรับทั่วๆไปเนี่ย ตัวนี้คือการเขียน slash 2 ตัวนะครับ ต่อกันเลยนะครับ ก็คือการที่เราหาผลหาร ระหว่าง x และ y เสร็จปุ๊บเนี่ย เราทำการปัดลงนะครับผม ก็เป็นการดำเนินการที่เผื่อใครต้องการนะครับ ซึ่งสิ่งที่จะได้จากผลหารแล้วปัดลงของ x และ y เนี่ยนะครับ ก็คือเลขส่วนนั่นเองนะครับ แต่ถ้าเราอยากได้เศษจากการหารล่ะนะครับ เราจะเปลี่ยนเครื่องหมายนะครับ ไม่เป็น forward slash หรือว่า double forward slash แล้วนะครับ เราจะใช้เป็นเครื่องหมายเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ถ้าเรา x เปอร์เซ็นต์ y เนี่ย จะเรียกว่า x mod y นะครับ การ mod เนี่ยคือการที่เราเอา x มาหาร y แล้วหาเศษจากมันนะครับผมก็เผื่อใครต้องการหารเพื่อให้ได้เศษเราก็จะใช้เปอร์เซ็นต์นะครับ ใครหารและอยากได้ส่วนนะครับ เราก็ใช้เครื่องหมาย slash slash นะครับผม ถัดมานะครับ operation ถัดมาเนี่ยจะเป็นการยกกำลังนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราอยากจะเอา x มายกกำลัง y เนี่ยเราก็จะใช้ x นะครับ แล้วก็ดอกจันดอกจัน2ครั้ง โอเคไหมครับ ดอกจันดอกจัน2ครั้งปุ๊บ เราก็จะได้การที่เรา x มายกกำลัง y แล้วเรียบร้อยนะครับผมสำหรับ 2 operation สุดท้ายนะครับ ก็จะแปลกกว่าชาวบ้านเขานะครับ ก็คือจะมีตัว x อย่างเดียวนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ หากเราใส่ลบ x เข้าไปนะครับ นั่นคือผลลัพธ์ที่ได้ก็คือเราเอาเลข real number เนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น int หรือ float เนี่ย มาเติมเครื่องหมายลบนั่นเองครับ ยกตัวอย่างเช่นผมมี integer literal ที่เป็นเลข 5 ใช่ไหมครับ แล้วผมเติมเครื่องหมายลบเข้าไปปุ๊บ สิ่งที่ผมได้เนี่ยก็คือ integer literal อันใหม่ที่เป็นแทนเลขลบ5นะครับ เราก็สามารถใช้กับ float ได้เช่นเดียวกัน ถ้ามี float literal 7.9 เนี่ย ผมเติมลบเข้าไป ผมก็จะได้ floating point literal ผลลัพธ์คือลบ 7.9 นะครับผม operation สุดท้ายเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่นะครับ ก็คือการที่เราใส่บวกเข้าไปข้างหน้า x นะครับ เฉยๆเลยนะครับ ก็เป็นการที่เราไม่เปลี่ยนเครื่องหมายอะไรของ x นะครับ เพราะฉะนั้นบวก 5 กับเลข 5 เฉยๆ ก็มีค่าเช่นเดียวกันนะครับ หรือบวก 7.9 ก็จะได้ 7.9 เหมือนเดิมนะครับผมสำหรับการดำเนินการหรือ operations เนี่ยนะครับ อย่างที่เราพูดไปนะครับว่ามันจะประกอบไปด้วย 2 ส่วนคือ ส่วนที่เป็นเครื่องหมายการดำเนินการใช่ไหมครับ ในที่นี้ก็คือบวกลบ ดอกจัน slash เปอร์เซ็นต์เหล่านี้เนี่ยนะครับก็คือ operator นะครับหรือตัวดำเนินการ ส่วน x และ y ที่เห็นเนี่ยนะครับก็คือ operand นะครับก็คือตัวที่ถูกดำเนินการนั่นเองงั้นเหมือนที่เราเคยพูดไปนะครับก็คือเราจะเรียกตัวที่มี2 operand หรือ 2 ตัวถูกดำเนินการเนี่ยนะครับถ้าเราเห็นว่ามีทั้ง x และ y เนี่ยเราจะเรียกว่าเป็น binary operator นะครับ bi ที่แปลว่า 2 นะครับ กับ operator ชนิดใหม่ที่เราเพิ่งรู้จักในตอนนี้นะครับก็คือ operator ที่เป็นชนิด unary operator นะครับ ก็เป็นตัวดำเนินการที่มีแค่1 operand นะครับหรือ 1 ตัวถูกดำเนินการนั่นเองครับ นอกจาก operation ที่เห็นไปแล้วนะครับ ก็นอกจากที่ใช้เครื่องหมายไปเนี่ย เราก็จะมี operation ที่ใช้ฟังก์ชันด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ยกตัวอย่างเช่น การหาค่าสมบูรณ์โดยใช้ฟังก์ชัน abs นะครับที่เราพูดถึงกันไปในตอนที่ 3 นะครับผมเป็นการดำเนินการกับตัวเลขที่เป็น real number เช่นเดียวกันนะครับ เช่นเราใช้ abs แล้วก็ใส่ integer literal เข้าไปเป็น 5 อย่างเงี้ยนะครับ หรือ Add แล้วก็ใส่-5เข้าไปนะครับ เราก็ได้ค่าสัมบูรณ์ออกมา อันนี้เราก็เรียกว่าเป็น operation สำหรับ real number เช่นเดียวกันครับ operation ถัดมานะครับก็คือ pow นะครับ หรือการยกกำลังแบบเดียวกับตะกี้เลยนะครับ ก็คือการที่เราเอา x มาแล้วก็ดอกจันดอกจัน y เนี่ยครับ เทียบเท่ากับการเรียกใช้ฟังก์ชัน pow แล้วก็ใส่ 2 argument x และ y เข้าไปนะครับ operation ถัดมาครับคือการที่เราปัดเลข x นะครับ ถ้าเราอยากใช้เราก็เรียกฟังก์ชัน round นะครับ round แล้วก็โยน x เข้าไปนะครับผมก็จะได้การปัดเลขออกมานะครับ แล้วอีก 2 operation สุดท้ายเนี่ยค่อนข้างพิเศษนิดหนึ่งนะครับ คือตรงนี้เราจะเรียกว่าเป็นการเปลี่ยน data type นะครับ หรือภาษาเทคนิคเราจะเรียกว่า cast type นะครับ cast คือการแบบเปลี่ยนนะครับ cast type ก็คือเปลี่ยน type ยกตัวอย่างเช่นเลข 7.9 เนี่ยมันคือ float ใช่ไหมครับ มันคือ data type ที่เป็นชนิดสำหรับเก็บตัวเลขทศนิยมเป็น 7.9 แต่ถ้าผมอยากจะเปลี่ยนให้มันเป็นเลขจำนวนเต็มนะครับ ด้วยเหตุผลประการใดก็ตามเนี่ย ผมจะโยนมันเข้าไปในฟังก์ชันที่เรียกว่า int นะครับงั้น int เนี่ยคือฟังก์ชันหนึ่ง เราโยนไม่ว่าจะเป็น integer literal หรือว่าเป็น floating point literal เข้าไปเนี่ย ผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยคือการแปลงนะครับตัวเลขให้อยู่ในชนิดของ integer แทนนะครับ เช่นเดียวกันครับ ถ้าเราโยนเข้าไปในฟังก์ชันที่ชื่อว่า float เราจะแปลงตัวเลขให้เป็นชนิดของ float แทนนั่นเองนะครับ ถ้าผมโยนเลข 5 นะครับ ซึ่งเป็นจำนวนเต็มเนี่ยเข้าไปในฟังก์ชัน float นะครับ ผมก็จะได้ 5.0 ออกมานั่นเองนะครับ ก็เช่นเดียวกับตัวดำเนินการก่อนหน้านี้นะครับ เหล่านี้นะครับก็คือ unary operator นะครับ เพราะว่ามีตัวถูกดำเนินการแค่ตัวเดียวนะครับ ก็คือ x นะครับ เราจะเรียกว่า unary operator นะครับสำหรับ pow xy เนี่ยก็มี 2 operand ใช่ไหมครับ เราก็จะเรียกว่าเป็น binary operator นั่นเองนะครับงั้นผมสรุปนิดนึงนะครับสำหรับการดำเนินการนะครับ อย่างงนะครับ การดำเนินการคือ operation นะครับ ซึ่งจะประกอบไปด้วย 2 ส่วนหลักๆนะครับ ดูตามภาพเลยนะครับ operation เนี่ยประกอบด้วย 2 ส่วนหลักๆ คือ 1. Operator นะครับ คือเครื่องหมายนั่นเอง เครื่องหมายที่ใช้ดำเนินการ 2. นะครับ ก็คือ operand นะครับ สังเกตว่าผมใส่วงเล็บ s ไว้ ก็คือมันอาจจะมีตัวเดียวหรือหลายตัวก็ได้นะครับงั้น operand เนี่ยก็คือตัวที่ถูกดำเนินการนั่นเองนะครับงั้นอย่างที่ผมพูดไปถ้าเกิดว่า operator นั้นมี 1 operand ก็เราจะเรียกว่าเป็น unary operator นะครับ ถ้าเกิดมี 2 operand ก็เรียกว่า binary operator ถ้าเกิดมี 3 operand นะครับ เพิ่มมากไปกว่านั้นอีก ก็เรียกว่า ternary operator โอเคไหมครับ ซึ่งสิ่งที่ผมอยากจะชี้ในนี้นะครับ ก็คือว่าจริงๆแล้ว operation ที่เราเห็นไปก่อนหน้านี้นะครับ ทั้งรูปแบบที่เป็นเครื่องหมายตรงๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น x บวก y x ลบ y กับอีกแบบหนึ่งเนี่ยที่เป็น รูปแบบของฟังก์ชันนะครับ ก็คืออย่างเช่น f x หรือว่า pow x y ตรงนั้นนะ ก็คือเป็น operation ทั้งนั้นใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นผมอยากจะสรุป ให้ชัดๆนะครับ ก็คือว่าจริงๆแล้ว operation เนี่ย ภายใต้การทำงานของมันเนี่ยก็คือฟังก์ชันนั่นแหละครับ มันก็จะย้อนกลับไปลิงก์กับ คลิปของผมในตอนที่ 1 กับตอนที่2นะครับว่าทุกอย่างเนี่ยเราจะมองให้มันเป็นฟังก์ชันนะครับผมงั้น unary operator ที่มี operand 1 ตัวเนี่ยก็คือฟังก์ชันที่มี 1 argument นั่นแหละครับ ชัดเจนไหมครับ ถ้า มี operand 2 ตัว มันเป็น binary operator ใช่ไหมครับ มันก็คือฟังก์ชันที่รับ 2 arguments นั่นเองนะครับ และเช่นเดียวกันครับ ถ้าเรามี operand 3 ตัว ฟังก์ชันก็คือรับ 3 arguments เราก็จะเรียกว่า ternary operator นะครับผม ทีนี้จะให้ชัดเจนกว่านี้นะครับ ผมจะพาไปดูภาพนี้นะครับ ก็คือว่า อย่างที่บอกครับ ตอนนี้เราพูดถึง data type built-in data type ที่เป็น numeric types นะครับ หรือชนิดข้อมูลที่เกี่ยวกับตัวเลขเนี่ย แน่นอนมี operations มากมายหลากหลายเลยใช่ไหมครับ ยกตัวอย่างเช่น expression ที่เรียกว่า x บวก y เนี่ยนะครับสำหรับตรงนี้นะครับ ผมจะขอใช้คำว่า expression นะครับ expression เนี่ยก็คือการที่เรามี operator มารวมกับค่าอะไรบางอย่างนะครับ ในที่นี้ก็คือ x บวก y เนี่ยเรียกว่าเป็น expression หนึ่งนะครับผม expression x บวก y เนี่ยจริงๆ แล้วภายใต้การทำงานของภาษา Python เนี่ยนะครับ มันคือการไปเรียกใช้ฟังก์ชัน add นะครับ add และโยน 2 argument เข้าไปเห็นไหมครับ ก็คือ x กับ y ตัวนั้น งั้นอย่างที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้เลยก็คือว่า x กับ y เนี่ยเป็น operands ใช่ไหมครับ ถ้ามองในมุมของ operator ส่วนถ้าเรามองในมุมฟังก์ชันเนี่ย x กับ y 2 ตัวนี้ก็คือเป็น arguments ที่เรา ส่งเข้าไปในฟังก์ชัน add นั่นเองนะครับ ผลลัพธ์เช่นเดียวกันเลยครับ ก็คือการหาผลบวกระหว่าง x และ y นะครับผม การที่เราใช้เครื่องหมายลบนะครับ ระหว่างเลข 2 ตัวเนี่ยนะครับ จริงๆ มันก็คือการไปเรียกฟังก์ชันที่เรียกว่า subtract นะครับ ก็คือแปลว่าลบนะครับ หรือการหาผลต่างนั่นเองนะครับ ส่วนการคูณนะครับ เราใช้ดอกจันใช่ไหมครับ ฟังก์ชันเบื้องหลังของมันก็คือ mul นะครับ mul เนี่ยย่อมาจาก multiply นะครับ สำหรับเครื่องหมาย slash เนี่ยนะครับ ก็คือการหารใช่ไหมครับ ภาษาอังกฤษเรียกว่า divide นะครับผม เพราะฉะนั้นตรงนี้มันจะเป็นการไปเรียกฟังก์ชัน true diff นะครับ หรือ true division หรือว่า true divide เนี่ยนะครับ ก็คือการหาผลหารระหว่าง x และ y นั่นเองครับ ส่วน การหารและปัดลงเนี่ย เพื่อที่จะได้เฉพาะส่วนเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นการเรียกใช้ฟังก์ชัน floor diff นะครับ ก็เป็นการ divide ก่อนแล้วก็เอามา floor ปัดลงนะครับ ให้เป็นจำนวนเต็ม ส่วนอย่างที่ผมบอกไปนะครับ เครื่องหมายเปอร์เซ็นต์เนี่ยเราเรียกกันว่า mod ใช่ไหมครับ ก็คือเรียกใช้ฟังก์ชัน mod เลยนะครับ ก็คือเป็นการหาเศษ เลขยกกำลังที่เราเห็นไปแล้วชัดเจนนะครับ ก็คือการใช้ดอกจัน 2 ตัวเนี่ยแทนด้วยฟังก์ชัน pow นะครับ ส่วนนะครับ 2 ตัวข้างล่างเนี่ยที่เป็น operator แบบ unary operator ใช่ไหมครับ เพราะมีแค่ operand เดียวคือ x เนี่ย เครื่องหมายลบเนี่ยจริงๆแล้วมันก็คือการไปเรียกฟังก์ชัน neg นะครับ หรือ negate นะครับ ก็คือเติมเครื่องหมายลบเข้าไปข้างหน้านะครับ หรือการเปลี่ยนเครื่องหมายให้เป็นตรงกันข้ามนั่นเองนะครับผม ก็เป็นการเรียกใช้ฟังก์ชันเช่นเดียวกันนะครับ เช่นเดียวกับเครื่องหมายบวกอันล่างสุดที่ไม่ได้ทำอะไรนะครับ ก็คือไปเรียกใช้ฟังก์ชัน pos นะครับ ก็คือ positive นะครับ ตรงนี้นะครับผมอยากจะชี้ให้เห็นว่า โอเค จริงๆแล้วการดำเนินการที่เป็น operation เนี่ย ก็คือฟังก์ชันนั่นเองนะครับ ภายใต้การทำงานของ Python นะครับ เพราะฉะนั้นผมอยากให้ลิงก์กับการที่เรามองทุกอย่างเป็นฟังก์ชันแล้วก็ abstraction นะครับผม ซึ่งฟังก์ชัน add sub mul truediv floordiv mod pow neg pos เหล่านี้นะครับ ถ้าอยู่ๆมาเนี่ย เราจะไม่สามารถเรียกใช้ได้ตรงๆนะครับ เพราะว่ามันมีอยู่ในภาษา Python ก็จริงนะครับ แต่มันไม่ได้เป็น built-in function แบบที่เราเรียกใช้ฟังก์ชัน print นะครับ แต่ยกเว้นไว้นะครับสำหรับฟังก์ชัน pow เนี่ยเราสามารถเรียกใช้ได้เลยนะครับผม ก็จริงๆแล้วฟังก์ชันเหล่านี้นะครับอยู่ภายใต้โมดูลนะครับที่ชื่อว่า operator นะครับ ซึ่งเรื่องของโมดูลเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมจะค่อยไปพูดถึงในตอนถัดๆไปอีกทีหนึ่งนะครับผม โอเคครับ ก็ก่อนที่เราจะไปลงมือดูที่ Python Interpreter นะครับสำหรับ Numeric Types เนี่ย ผมอยากจะแวะมาให้เห็นก่อนนะครับ ถึงสิ่งที่เรียกว่า PEP นะครับ PEP เนี่ยย่อมาจาก Python Enhancement Proposal นะครับ ก็คือเหมือนกับข้อเสนอการปรับปรุงภาษา Python ให้มันดีขึ้นนะครับ เพราะว่าเรามี PEP เนี่ยมันก็เปรียบเสมือนการอัปเดตภาษา Python นะครับ แต่ละเวอร์ชันเนี่ยก็จะมีการอัปเดตนู่นนั่นนี่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อให้ภาษาเนี่ยสามารถทำงานตอบสนองโปรแกรมเมอร์ได้ดีที่สุดนะครับผม ทีนี้เนี่ย PEP ที่ผมยกมาเนี่ยก็คือ PEP หมายเลข 515 นะครับ ก็คือตรงนี้เป็นหัวข้อที่เขียนว่า underscores in numeric literals นะครับ ก็ถึงตอนนี้ทุกคนน่าจะเข้าใจประโยคนี้แล้วนะครับว่ามันคืออะไร เพราะว่าเรารู้จักสิ่งที่เรียกว่า literals แล้วใช่ไหมครับ ก็คือการที่เราจะสร้าง data type ขึ้นมาอันหนึ่งเนี่ย เราจะสร้าง literal ซึ่งในที่นี้เป็นเขาระบุมาเลยว่าเป็น numeric literals นะครับงั้นมันก็จะรวมในส่วนของ int float แล้วก็ complex นะครับผม ทีนี้เนี่ยเขาบอกว่าเราสามารถใส่ underscores เข้าไปใน numeric literals ได้ เพราะว่าอะไรนะครับ ยกตัวอย่างเช่น int literal นะครับ ที่มีจำนวนหลักเลขเยอะๆ ยกตัวอย่างเช่น 5,000 นะครับ ปกติเราก็จะเขียน 5000 ติดกันเลยใช่ไหมครับ แต่บางทีในโค้ดเนี่ยเราอาจจะดูและอ่านยากนะครับงั้นเขาเลยเสนอให้มีการใส่ underscore เพื่อเป็นการคั่นหลักในตัวเลข numeric literal ได้นะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าผมอยากจะสร้างเลข 5,000 เนี่ยแทนที่ผมจะสร้างด้วย 5000 ติดกันเนี่ยผมก็จะใช้ 5 underscore 000 นะครับ ก็ underscore เนี่ยก็เปรียบเสมือนกับ comma เวลาที่เราเขียนเลข 5,000 นะครับผม ถ้าผมอยากจะสร้างเลข3,200,600 นะครับ ผมก็ใช้ 3 underscore 200 underscore 600 นะครับ ก็จะได้เลข3,200,600 มาแล้วนะครับ ซึ่งเราสามารถใช้กับ float ได้เช่นเดียวกันนะครับผม อย่างที่ผมบอกไปครับ เนื่องจาก PEP หมายเลข 515 เนี่ยคือการปรับปรุงนะครับภาษาให้มันดีขึ้นใช่ไหมครับ จริงๆ เรามี PEP หลายเลขนะครับ ลองไป search ดูตาม Google ได้นะครับสำหรับ PEP 515 เนี่ยถูกปล่อยออกมานะครับในเวอร์ชัน3.6 นะครับ ก็คือวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2016 นะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเราไปลองใช้งานเจ้า numeric literals ที่เราเพิ่งเรียนรู้กันไปเนี่ยนะครับ รวมถึง operator ต่างๆสำหรับตัวเลขด้วยนะครับ ที่ Python Interpreter กันเลยครับ ก็สำหรับ numeric types นะครับ เราก็จะมี int ใช่ไหมครับก็ผมพิมพ์เลข 7 เนี่ยเฉยๆ ผมก็จะได้ integer literal แล้วนะครับ 0 ก็ได้ -5 ก็ได้ เหล่านี้คือ integer literal ทั้งนั้นนะครับผม ถ้าผมเติมจุดเข้าไปนะครับ เช่น 7 จุดนะครับ ผมก็จะได้แทนที่จะเป็น int นะครับ ผมก็จะเป็น float เรียบร้อยนะครับ จะสังเกตเห็นว่ามันจะเติมเป็น 7.0 ให้เราอัตโนมัติ ตรงจุด0นี่แหละครับ เป็นตัวที่บ่งบอกถึงว่าเราได้ floating point literal ออกมานะครับผม ก็ 0.0 นะครับ จุด0 0 จุด อย่างนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับผม ลบ 5.9990 อย่างเงี้ยนะครับ ทีนี้ผมอยากจะเอาเลขมาบวกกันนะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็น int มาบวก int นะครับ ก็จะได้นะครับ4บวก5นะครับผม หรือ 4.5 นะครับ บวกกับ 5.5 อย่างนี้ ก็จะเป็นการเอา float มาบวกกันใช่ไหมครับ ก็ทำได้เช่นเดียวกันนะครับผม เครื่องหมายลบนะครับ8ลบ2ได้เช่นเดียวกันนะครับ8ลบ2จุดนะครับ ผมก็จะได้เป็น 6.0 ที่เป็น float นั่นเองครับ ก็ถ้าผมอยากจะทำการคูณนะครับ ก็เป็น5คูณ2นะครับ ก็ได้นะครับ5คูณ 2.5 ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ 0.2 คูณ 5 แบบนี้ก็ได้นะครับผม การหารนะครับ8หาร2นะครับ8หาร4นะครับ สังเกตนะครับการหารเนี่ยไม่ว่าเราจะโยนเลข integer เข้าไปทั้ง 2 ตัวเนี่ยโดยปกติแล้ว Python จะคืนกลับมานะครับให้เป็น float นะครับเสมอเพราะว่า มันมีกรณีที่เป็นหารไม่ลงตัวนะครับ 8.2 หาร2เนี่ยนะครับ โดยส่วนใหญ่แล้ว Python ก็เลยโยนกลับมาให้เป็นชนิดของ float นะครับผม9เนี่ยหาร 2 ไม่ลงตัวถูกไหมครับ แต่ถ้าผมอยากจะได้เฉพาะ ผลหารจริงๆ ผมก็ใช้ double slash อย่างนี้ผมจะได้4นะแต่ถ้าผมอยากจะได้เศษนะครับ ผมก็จะใช้9 mod 2นะครับ9% 2ปุ๊บผมก็ได้เศษ 1 ออกมา นั่นคืออะไรครับ ก็คือการที่ผมเอา2เนี่ยมาคูณ4เนี่ยผมจะได้ 8 ใช่ไหมครับ เหลือเศษอีก 1 เพื่อจะเป็น 9 ผมก็จะเลยได้เศษ1นะครับผม แล้วก็นะครับยกกำลังนะครับ ผมอยากจะ2ยกกำลัง5นะครับ ผมก็ใส่เข้าไปนะครับ ผมก็ได้ 2 คูณกัน 5 ครั้งเรียบร้อย นะครับ ซึ่งไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นเลขจำนวนเต็มนะครับ ก็สามารถยกกำลังแบบ เป็น float ได้เช่นเดียวกันนะครับ ถัดไปนะครับเราอยากจะเติมเครื่องหมายลบนะครับ ก็ อย่างที่บอกนะครับ ก็สามารถเติมได้เลยนะครับลบ9แบบนี้เราก็ได้เลขลบนั่นเองนะครับ ก็ลบ 4.5 นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเรามีเลข ลบ 4.5 แล้วเนี่ย เราเติมลบเข้าไปข้างหน้า ก็จะสังเกตเห็นว่ามันก็จะหักล้างกันไปให้นะครับ ก็เป็นลบลบ 4.5 ก็จะได้เป็นบวก 4.5 นะครับ หรืออย่างที่ผมบอกไปคือเครื่องหมายบวกเนี่ย ผมใส่บวก 6 เนี่ย ก็จะได้ 6 เหมือนเดิมนะครับ ก็ อันนี้คือไม่ได้เปลี่ยนเครื่องหมายอะไรนะครับ ทีนี้ผมจะมายกตัวอย่างตรงนี้นะครับ ก็คือสามารถข้ามไปได้นะครับ ถ้าต้องการแต่ผมอยากจะให้เห็นว่าเบื้องหลังจริงๆแล้วเนี่ย การดำเนินการที่เป็น operation เนี่ย จริงๆแล้วมันก็คือฟังก์ชันเช่นเดียวกัน ในที่นี้นะครับผมจะ ดึงนะครับ โมดูลที่เป็น operator นะครับ เข้ามานะครับ เพื่อให้ผมเรียกใช้ฟังก์ชันที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้ได้นะครับผมก็ตรงนี้ไม่ต้องสนใจนะครับ ในส่วนของ from operator import ดอกจันเนี่ยนะครับ ก็ผมจะยกตัวอย่างเช่นผมเอา 5 มาบวก 2 เนี่ย จริงๆแล้วมันคือการเรียกใช้ฟังก์ชัน 5 กับ 2 นะครับ แบบเดียวกันเป๊ะนะครับ ถ้าผมมี 8.2 ลบกับ 7.1 แบบนี้ ตรงนี้เห็นไหมครับ สังเกตว่ามันจะเก็บเลขทศนิยมได้แค่ 15 หลักจริงๆนะครับ เพราะว่ามันคือ 1.0 ก็ 9 นะครับสำหรับ 8.2 ลบ 7.1 เนี่ย จริงๆ แล้วมันก็คือเรียกใช้ฟังก์ชัน sub ใช่ไหมครับ ผมก็จะลองเรียกนะครับ sub 8.2 7.1 ให้ดูนะครับ ก็จะได้ผลเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนของการคูณนะครับ3คูณ4ผมก็จะเป็น mul 3คูณ4นะครับ ถ้าเป็นการหารนะครับ8หาร2เนี่ย ผมก็จะเป็นนะครับ true diff ใช่ไหมครับ 8 แล้วก็ใส่ 2 เข้าไป ถ้าพูดให้ถูกก็คือ 8 หารด้วย 2 นะครับ ถ้าผมอยากจะได้เฉพาะส่วนใช่ไหมครับ ก็คือผมเอา 9 เนี่ยมาหารด้วย 2 แล้วปัดลงเนี่ย ผมก็จะใช้ฟังก์ชัน floor diff ใช่ไหมครับ เป็น 9 2 นะครับ ก็จะได้ 4 เช่นเดียวกันนะครับสำหรับการยกกำลังเนี่ยที่ผมพูดไปแล้ว เราก็เคยใช้งานกันไปแล้วนะครับ ก็คือ pow 2 แล้วก็ comma 5นะครับ แล้วก็การ mod นะครับก็คือเราจะใช้นะครับยกตัวอย่างเช่น9 mod 2เนี่ยใช่ไหมครับ เราจะได้ 1 ใช่ไหมครับ ผมก็จะใช้ mod 9 2 แล้วก็สุดท้ายการเติมลบนะครับ ลบ 8 แบบนี้ผมก็คือใส่ 8 เข้าไปในฟังก์ชัน next นะครับ ก็จะได้ลบ 8 นะครับ ทั้งหมดที่ผมโชว์มาเนี่ย ผมแค่อยากจะย้ำให้เห็นว่า โอเค เบื้องหลังของการทำ operation เหล่านี้จริงๆ มันคือฟังก์ชันนั่นเองนะครับ โดยที่ตัว operator เนี่ยคือชื่อฟังก์ชันนะครับ แล้วก็ตัว operands ที่เป็นตัวถูกดำเนินการเนี่ยก็คือ arguments ที่ถูกส่งเข้าไปในฟังก์ชันนั่นเองนะครับ